สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ
อ่า
นี้อยู่กับผมแจ็คกี้และตังกุย
ใช่
คลิปนี้เราจะพูดเรื่องอะไรครับ
ก็เป็นเรื่องของสัญญาของนักเตะในชุดปัจจุบัน
อืม
มีคนที่สัญญายังเหลืออีกหลายปี คนที่สัญญาใกล้จะหมดแล้วนะครับ รวมถึงคนที่กำลังจะหมดในฤดูกาลนี้
อืม
นะ
ครับนี่ก็เป็นหนึ่ง
มามองดูแต่ละคนสแกนดูหน่อย
ชาย หนึ่ง
ว่าโอกาสอนาคตจะเป็นยังไง
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกา หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นปัญหาของผู้จัดการทีมและสโมสร จะต้อง ให้จัดการ นะ เรื่องของนักเตะเพราะแต่ละคนสัญญามันระยะเวลาไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
อาจจะเป็นตัวหลักไม่หลักตัวรองอะไรต่างๆก็ต้องมาว่ากัน
มันมี ใช่ แล้วแต่ละคนก็จะมีเงื่อนไขมีปัจจัยให้พิจารณาเนี่ยแตกต่างกันด้วยนะ
ถูกต้องครับ
บางคน น้ำหนักอยู่ที่สโมสร
อืม
อ่าบางคนน้ำหนักอาจจะอยู่ที่ตัวนักเตะ
อ่ะก็ลองไล่เรียงเลยเอางี้ตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปเลย
ครับ
ทีมงานของเราก็ไปทำข้อมูลมานะครับ สามคน คนที่จะหมดสัญญาในปีหน้า <laughs> มีคนที่ก็ต่อปีต่อปีอยู่แล้ว อาเดรียน
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ก็ปีหน้าก็ไม่น่าจะต่อนะอันนี้พุ่งตรง มันก็ไม่ได้นึกคิดจะเอาไว้ต่อไงเออนะ
ก็อาจจะดูตัวเลือกระหว่างนี้
ใช่เควินเคเลเฮอร์
สองพันยี่สิบหก
สองพันยี่สิบหกอ่าอาริซอนเบเกอร์
สองพันยี่สิบเจ็ด
อืมอาริซอนเบเกอร์นี่สองพันยี่สิบเจ็ด
ใช่ อีกสามฤดูกาลนู่นน่ะ
อ่า อีกสามฤดูกาลก็
ใช่
อย่าง
เหลือๆเหลือ
อ่าก็ต้องบอกบอกคุณผู้ชมว่า พอเหลือสัญญาอีกประมาณสองปีเนี่ย สองปีนะสโมสรก็เริ่มที่ใจนี่แล้วเริ่มจะคุยแล้ว
ๆอืม
แล้วก็ผ่านไปหกเดือนก็เหลือสิบแปดเดือนเนี่ย
ครับ
เนี่ยเป็นช่วงจริงจังที่แบบซีเรียสแล้วต้องเฮ้ย อีกครึ่งอ่ะ
อ่าให้มัน
ต้องคุยให้รู้เรื่องแล้ว
ให้ชัดเจน
ให้ชัดเจนคราวนี้พอถ้าช่วงนี้ยังไม่คุยอ่ะมันก็จะเหลือปีเดียวนะ ถ้าเกิดนักเตะแบบ
อลิซงอ่ะเหรอ ใช่ไหม
อ่าทุกคนนั่นแหละที่ว่าเหลือสองปีอ่ะ
อ๋ออ่าโอเคอ่าอ่าอ่า
คนที่เหลือสองปีเพราะมันต้องรีบคุยก่อนเหมือนกับ
อืม
หนึ่งปีอ่ะต้องคุยแบบค่อยๆคุยกันอะไรเงี้ยไหม
ใช่
แต่ถ้าปล่อยไปเหลือสิบ สิบสองเดือนแล้วเนี่ยเนี้ยเหนื่อยแล้วอันตรายแล้ว
เสี่ยงแล้ว ใช่เพราะคุณจะเหลือเวลาแค่หกเดือนเท่านั้นนะ ในการที่จะชักจูงให้เขาต่อสัญญา
ในการพูดคุยใช่เพราะหลังจากนั้นหลังนั้นหกเดือนหลังเนี่ยเขาเป็นฟรีแล้วอ่ะ
หมดสิทธิ์แล้วใช่
ตามกฎใช่ไหมเพราะนั้นอ่ะอย่างเบเกอร์เนี่ยสองพันยี่สิบเจ็ดก็อาจจะเป็นปีหน้าแหละถ้าจะคุย
ทีนี้ ทีนี้อนาคตของอาเดียนเนี่ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเคเลเฮอร์นะ เพราะว่าการที่อาริซงยังมีสัญญาอยู่ถึง
อืม
สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย
อืม
มันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าสโมสรมองยังไงกับควินเคเลเฮอร์ที่
คือสโมสรมองว่าเป็น backup ไงแต่ว่าตัวเคเลเฮอร์เคเลเฮอร์เนี่ยเขาเมื่อซัมเมอร์นี้ก็เขาก็ไม่อยากอยู่นะ
อ่าใช่ ตัวนักเตะใช่ ทำท่าว่าอยากใช่ครับเพราะเขาไม่ได้ไม่มีโอกาสได้เล่นเลยอ่ะ
เขาอยากเล่น เขาเล่นทีมชาติไอร์แลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเขาเป็นตัวจริงทีมชาติไอร์แลนด์แบบนี้มันเป็นมือหนึ่งทีนี้กับ
เออ ว่า
Liverpool ถ้าไม่มีโอกาสได้เล่นเลยมันก็น่าเห็นใจเขาอ่ะ
แล้ว รอเล่นลีกคัพอะไรไป เอฟ เอ คัพ
อ่ะมันก็ต้องรอดูว่าสโมสรกับเคเลเฮอร์คุยกันยังไง พอเรื่องพวกนี้มันคุยกันได้ถ้าขายไปมันก็มีค่าตัวเพียงแต่ว่าสโมสรก็คงไม่
อ่า
happy หรอกเพราะว่า เคเลเฮอร์เขาเป็นมือสองอ่ะ
อืม อืมอ่ะใช่
ที่ไว้ใจได้ อ่ะก็
ส่วนอาเดียนก็ มัน ด้วยอายุอานามอะไรต่างๆอะนะ อืม
หรือว่าถ้าขายเคเลเฮอร์แล้วปล่อยอาเดียนนี่ถ้า Liverpool ต้องหาใหม่มาสองคนนะ
ถูกต้องไง
อย่างปิตาลูก้าอะไรที่เยาวชนก็ยังอาจจะยังไม่ไม่พร้อมอย่างเงี้ย
อันนี้แหละ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วสิบเก้าแล้วมั้งเออ
อืมก็ผมว่าเรื่องของผู้รักษาประตูเนี่ย โฟกัสมันจะอยู่ที่เคเลเฮอร์มากกว่า
ครับอ่า
ถ้าเคเลเฮอร์พร้อมอยู่ต่ออาเดียนก็อาจจะไป
เดี๋ยวปีหน้าก็คงต้องคุยนะ
กองหลังนี่ยาวๆเลยพี่หนุ่ม
กองหลังมาผ่านไปก่อนแล้วกัน
ฮะ
ไม่มีใครที่ต้องมาพูดคุยแล้วเพราะสองพันยี่สิบเจ็ดกันต้องกี่คนนะ
ดูฝั่งขวา
เอาฝั่งซ้ายก่อนนะฝั่งซ้ายก่อน
ฝั่งซ้ายเนี่ยพวกที่อยู่ยาวๆเนี่ยนะสามปีเป็นอย่างต่ำเนี่ย
โกเมส ซิมิการ์ดแรมซี่นี่ถึงสองพันยี่สิบเจ็ด
ใช่
แล้วก็สองพันยี่สิบหกมีโรเบอร์สัน ไอ้โคนาเตะนี่มันใครนักบอลญี่ปุ่นป่ะ
นักเตะญี่ปุ่นพี่อ่านักเตะญี่ปุ่นอีกคนอิบราฮิมาโคนาเตะ
เดี๋ยวไอ้นี่เอามาจากไหนวะเนี่ยโคนาเตะเนี่ย
โคนาเต้นะครับสองพันยี่สิบหก
โคนาเต้เออ สองพันยี่สิบหกอ่ะโอเค
เพราะนั้นเนี่ยสอง สองสามฤดูกาลกลุ่มนี้ ยังมีเวลา
แต่ครั้งนี้มันก็จะมีคนที่กำลังจะหมดสัญญาในปีหน้าก็มีโจเอลมาติปคอนเนอร์แบดลีย์ แล้วก็สองพันยี่สิบห้าก็มีสองคนคือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับเวอร์จิลฟันได
สองคนนี้เนี่ยสำคัญ
อ่า
เป็นต้องติ๊กดอกจันไว้เลยเพราะสองพันยี่สิบห้า
เอาล่ะ ต้องใช่
มันเข้าช่วงเข้าได้เข้าเข็มแล้วอย่างที่พี่หนุ่มบอกมันสองฤดูกาลแล้วนะ
สองพันยี่สิบสามก็ต้องคุยละ
ใช่ต้องคุยแล้วนะ
นี่นี่นี่ต้องน่าจะคุยกันอยู่นะ
ใช่
ตอนนี้เริ่มน่าจะคุยคุยกัน
เพราะมันคือเหลือแค่ปีครึ่ง
อืม
ถูกไหมสองพันยี่สิบสี่ ใช่
ตอนนี้เหลือสิบแปดเดือนละ
เหลือสิบแปดเดือน
ตอนนี้เหลือสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนคือมันลูกผีลูกคนแล้วนะมันต้องคุยแล้ว
ต้องอันนี้ต้องคุยแล้วนะตอนนี้ต้องรู้ต้องคุยแล้วอ่า
เทนเนี่ยเชื่อว่าสโมสรคงวางไว้ยาวๆ
ด้วยด้วย เอ่อด้วยตัวเทนเองแล้วก็ด้วยผลงานด้วยแรงต่างเขาก็ไม่น่าย้ายไปที่อื่นนะ
ใช่ครับ อายุเขาอะไรอย่างงี้ใช่แต่ฟานไดเนี่ย
เออเขาน่าจะพอใจ
ยัง
ไอ้
น่าคิด
นะฟันไดก็อ่าน่าคิดว่า
สิบแปดเดือน
จะยังไงด้วยอายุของฟันไดเองนะเออเพราะ Liverpool ก็ยังไม่ได้มีเซนเตอร์ตัวเป้งๆมา
อืม
คอยคุมเกมรับใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่ะก็สองคนนี้นะกองกลาง
กองกลาง กองกลางนี่น่าจะไม่มีไม่มีภาพของความวุ่นวายเลยนะ
ก็มีเตียโก้อัลคันทาร่าคนเดียวที่จะหมดสัญญาปีหน้า
ซึ่งเรา
สิ้นสุดฤดูกาลนี้หมดสัญญา
มองเห็นภาพก็ค่อนข้างชัดใช่
เฮ้ยใช่ไหม สองพันยี่สิบสี่อ่ะ
มองเห็นภาพค่อนข้างชัดว่าน่าจะแยกทางกัน
ไม่น่าได้เล่นแล้วไปไหนแล้วตอนนี้เขาไปไหน
ยังเจ็บอยู่พี่
เจอไหม
ไม่เจอไม่เห็นภาพ
ในเว็บไซต์มีไหม
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มีแล้วไป ไม่ปรากฏข่าวคราวเลย
เงียบหายไปเลย
เพราะพอ
นะ
Liverpool มีกองกลางเยอะแยะไปหมดเนี่ย ทั้งวาตารุเอนโดนะอะไรพวกเนี้ยกาเวนแบก เออโซบอสไลแม็กลิสเตอร์นี่ฮาวิเอเลียตก็ยังเล่นได้เคอร์ติสโจนก็เล่นได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
เจ้าหนูบาเชติดก็ยังอยู่ในในเรดาร์ของทีม
คือที่พูดมาเนี่ย ต่ำๆเนี่ยสองพันยี่สิบเจ็ดทั้งนั้นเลยนะ
อ่าอันนี้
อ่าแม็กอลิสเตอร์โซโบสไลกราเวนแบชสามคนนี้สองพันยี่สิบแปดเลยนะคืออีกห้าฤดูกาลเลยอะ
อืม เพราะฉะนั้น
ใช่ไหม
ไม่มีปัญหาแล้ว
สี่ฤดูกาลครึ่งอะไม่มีปัญหา
กองกลางนี่ค่อนข้างนิ่ง
กองกลางนิ่งมากกองกลางนิ่งมากนะครับ
Liverpool ถือว่าโอเคละ อ่าเสริม
ข้างหน้ามีคำถามก็คือซาร่า
คนเดียว โมซาร่านี่สองพันยี่สิบห้า
สิบแปดเดือนเหมือนกัน
สิบแปดเดือน
เนี่ย
แต่โมซาร่าเนี่ยก็ได้รับการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วว่า ปีหน้าก็น่าจะ
ย้ายไปซาอุเงี้ยเหรอพี่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ด้วยการย้ายทีมครั้งสุดท้ายของชีวิต
อืม
ด้วยวัยเขาสามสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
สามสิบเอ็ด
แต่เขาเล่นได้สามสี่สบายเลยนะผมว่า
เขาเล่นได้แต่ก็คือนี้ขึ้นอยู่เขาแล้วว่าเขาจะเลือกเขาจะเลือกเงินหรือเขาจะเลือก
ขึ้นอยู่กับเขา
Liverpool
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะเพราะเขาถ้าเขาย้ายเขาทำประโยชน์ให้ Liverpool เยอะแยะแล้วมันไปจะไปด่าอะไรเขาไม่ได้
ถูกถูก ถูก
มันขึ้นอยู่เขาจะตัดสินใจ
แล้วสัญญามันมีอยู่ถูกไหมแล้วถ้าจะย้ายเราได้ค่าตัวคือถูกต้องครับผมว่า
สัญญาเขามีอยู่แค่สิบ เราได้ค่าตัว คือเนี่ย win-win
ว่าเขาไม่ได้
ถ้า Liverpool ขายซาร่าให้กับซาอุโปรลีกไม่ไม่ว่าจะเป็นอาฮิลานเอาอิติฮัดอะไรก็แล้วแต่ทีมใหญ่ Liverpool ได้ซาร่าก็ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ได้ทั้งสองได้เงินทั้งสองหมายถึงว่าเรื่องเงินนะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่เรื่องฟุตบอลก็อันนี้ก็ต้องมารู้ว่าถ้าคุณขายซาร่าเนี่ยทางขวาเนี่ยคุณจะมี
ถูก
คงจะหาตัวแทนเขายากหน่อยแหละอ่ะพูดตรงนะ
ถูกถูก ถูก
ยากยากยากเลย
ใช่ แต่ถ้าซาร่าอยู่ต่อก็เป็นประโยชน์กับสโมสรคือจริงๆแล้ว Liverpool ผมว่าก็ได้ทั้ง
อยู่หรือไปเนี่ย Liverpool ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์ทั้งนั้นใช่
เอางี้พูดตรงนะ
ถูกครับผมก็เห็นด้วย
อยู่ก็ได้ประโยชน์
อยู่ก็ได้ประโยชน์เพราะไม่มีใครแทน
ขายก็ได้ประโยชน์
ซาร่าได้อะหมายถึงว่า
แต่ถ้าขายซาร่าก็ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ครับอันนี้มองเหมือนกันใช่
ร่วมกัน เพราะนั้นก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะอันนี้พูดตรงเป็นไป
ใช่ใช่
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะ
เราจะไปเดือดดาลไปโมโหเขาถ้าเขาจะย้ายแบบไป
เออ คือมันมันเกือบแล้วนะเนี่ยดูดูซัมเมอร์ที่ผ่านมามันผมมันเงินมันแต่เขาคงมองว่า
ใกล้ละเออ
จังหวะเวลาไม่เหมาะสมแล้วถามว่าซาอุโปซาอุโปลิก โรนัลโดอายุสามสิบหกยังเล่นได้ซาร่าก็ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องรีบไป
ใช่ใช่
เออแล้วถ้าเขาเขาไปซีซั่นต่อไปเนี้ยจบซัมเมอร์เนี่ย ถือว่าหล่อนะ โหนี่นี่ทำให้ทีมแบบได้
ก็ ก็ถือ ใช่ครับ
ค่าตัวเขาสามสิบกว่าล้านเงี้ยโหขายได้ร้อยห้าสิบล้านเงี้ย
ใช่
นะกุยนะ
ใช่ครับ
ห้าเท่าอ่ะ
ก็อยู่ที่เขาแหละอยู่ที่การตัดสินใจของเขานะผมก็เชื่อว่าคล็อปเองก็
อืม
เอ่อ คงจะถ้าเกิดว่าซาร่าไม่อยู่ก็คงจะต้องหา หาก็คงต้องเตรียมมาแล้วล่ะว่าจะต้องหาแต่ว่าถ้าถ้ายังอยู่ต่อก็โอเคก็ดี
อืมอ่ะ
อ่ะส่วนคนอื่นๆเนี่ยสองพันยี่สิบแปดนะกัก
โอ้
กักโปนูนเยส สองพันยี่สิบเจ็ดดีอาร์สโชต้าพวกนี้ระยะยาวทั้งนั้นเลย
ก็คือตอนนี้กลางก็อย่างที่บอกว่าที่เราคุยกันมากลางกันหน้าเนี่ย ทั้งการถ่ายเลือดใหม่ทั้งอายุสัญญาเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคแล้ว
นิ่งมากนะ นิ่ง
นี่มันอยู่ที่กองหลังนั่นแหละ <laughs> Liverpool น่ะแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
กองหลังยังมีชุดเดิม ยังมีโกนาเต้เข้ามาคนเดียวใช่ไหมถ่ายเลือดใหม่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่
เออเพราะนั้นก็ต้องดูว่า เจ เค สองจุดศูนย์ เนี่ยมัน
ก็ไม่แน่นะเพราะอย่าง
จะลงล็อกเปล่า
ปีฤดูกาลนี้ คล็อปไปเน้นกองกลางกับสอง สองจุดศูนย์ คือมันอาจจะมีภาวะเร่งเพราะว่า
พอปีแล้วกองกลางอ่ามีปัญหาใช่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 
เฮนเดอร์สันกับฟาบินโญไป แต่มันออกมาเป็นภาพนี้มันก็โอเค แล้วก็ฤดูกาลหน้าไม่แน่เหมือนกันว่า
ก็กำลังไปได้สวยเพราะ Liverpool ไปรองจ่าฝูงอ่ะ
ใช่ฤดูกาลหน้าภาพนี้มันอาจจะไปลงที่กองหลัง
คือคือ คือพอมันแก้ตรงนี้ปุ๊บมันต่างกับปีแล้วนะคุณกุย
ชัดเลยอ่ะ
อ่ะใช่ไหม
โอ้โหดู
พอแก้ตรงกองกลางปุ๊บปีแล้วยังอีเลเคค่ะ
ดูแบบ โอ้ อันนี้ดูแบบโอ้โห
จาก จากทีมอันดับกลางตาราง ปีแล้วออกสตาร์ทใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้เล่นงองแงงงองแงงแพ้แมนยูด้วยแต่ปีนี้
อืม
Liverpool สิบสองนัดขึ้นที่ส้อง
โอ ใช่ตามแต้มเดียว
เนี่ยมันเห็นได้เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็สิ่งที่เจนคอปวิเคราะห์ทีมนะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาช้าไปช้าไปนิดหนึ่งเรื่องเรื่องของมิดฟิลด์แต่ตอนนี้พอมันได้ปุ๊บมันก็ลงล็อกแล้ว
อืม โอ้ ลงล็อกแล้วมันสวยมากกำลังดูดีเลยอะนะ
สวย
เพราะฉะนั้น ก็รอเราก็วิเคราะห์ไปตามมุมมองของเรานะครับ แล้วก็รอดูว่าอนาคตของนักเตะกลุ่มนี้
ก็จะเป็นปีหน้า
จะเป็นยังไงแต่ว่า
เรื่องของกองหลังนะ
ใช่ครับ ผมก็เชื่อว่าไปลงที่กองหลังนะไอไอสองจุดศูนย์เนี่ยมันจะ
ต้องต้องเป็นกองหลังแล้วล่ะ
มันจะถ่ายพองถ่ายที่กองหลัง
กลับไปกลับไปเหมือนเจนคอปยุคแรกๆที่ หน้ากลางดี หลังไม่ดีสุดท้ายก็ปัดได้ประตูกับ
อืม
ได้จิ๊กซอว์ใหญ่มาจิ๊กซอว์ของเฟิร์นไดกับเบเกอร์
ใช่ ใช่ ใช่
อยู่เลย
อยู่เป๊ะเลย
ถ้าลองใช้มินโยเล่กับคาริอุสอยู่เนี่ย
มันก็ยังไม่ได้นะ
เราก็จะเห็นเลยว่า
เออ
ไม่มีฟันไดขนาดมีฟันไดยัง ยังแย่เลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ไอไอคาริอุสอะไรพวกเนี้ย
นะครับ
มันมันก็เนี่ยการสร้างทีมมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันก็ต้องดู
แล้ว
ปรับปรับไป
ก็ทีมวิเคราะห์ของเราก็ถือว่าอ่านอ่านนักเตะได้ดีนะและอ่านสถานการณ์อ่านอนาคต
ใช่ อืม
โอเค มีจังหวะที่ผิดพลาดบ้าง มันก็เปิดมันเป็นไปได้ใช่ครับ
มันมีอยู่แล้วเพราะเพราะนักฟุตบอลทุกคนมีทักษะผ่านกระบวนการฝึกมาตั้งแต่เด็กอะไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเล่นลีกไหน แต่คำถามว่าถ้าเราเราซื้อมาเนี่ยเรามั่นใจว่าเขาจะอยู่กับเล่นกับเราได้แต่เขาเล่นไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นความผิดเขานะเพราะนักบอลเวลาปรับตัวเข้าระบบนี้ไม่ได้คนก็ต้องไปเล่นที่อื่น
ใช่ครับใช่
มันง่ายๆอย่างเงี้ยเราเราถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่า เออบางทีซื้อนักบอลมาถ้าเข้าได้มันก็ดีดิเข้าได้เร็วอ่ะ
ใช่ ใช่
เออถ้าเข้าได้ไม่เร็วใช้เวลาเนี่ยก็ต้องรอ
ใช่
อาจอาจใช้เวลานานไปก็ไม่ได้แล้วอันนี้คุณก็ต้องไปเล่นที่อื่น
ใช่ ใช่ครับ
แล้วบางคนไปเล่นที่อื่นเล่นดี
ใช่
อันเนี้ยมันมันไม่เกี่ยว
มัน
มันเหมือนลูกากูอ่ะ
มันไม่ใช่เออ
อ่ะใช่ไหมคุณไปพอคุณไปเล่นกับ
ใช่
อย่างอินเตอร์โรม่าหรืออะไรเงี้ยคุณก็ยิงคุณก็อะไรอ่ะพอคุณกลับมาเล่นกิจ
เออเออ ใช่ เล่นไม่ได้อะไร
แล้วต้องเล่นกับทีมเล็กไปเล่นกับทีมใหญ่เล่นไม่ดีอ้าว
ใช่ ลักษณะแบบนั้น แล้วก็โอ้โห
ใช่ไหม
นักเตะแต่ละคนมันก็ปรับตัวเร็ว ปรับตัวช้าอะไรหมด
ไม่ใช่ว่าเขาไร้ความสามารถนะบางทีไปวิจารณ์กันบอกโอ้โหแบบงงมากอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละฟุตบอลมันไม่ใช่
เขาโหเขาฝึกบอลมาเท่าไหร่ใช่ไหม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชงน้ำร้อนกินได้เลย
มันเออมันบอลเราเล่นเป็นทีมมันมีระบบการเล่นมีอะไรอยู่
ใช่ นะ
ใช่ไหม
เอาละ นั่นก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวรอดูต่อว่า
ก็
โดยเฉพาะคนที่หมดสัญญาเร็วๆเนี่ย
เซนเตอร์เนี่ยปีหน้าต้องมีละถูกไหม
ผมก็คิดว่ามี เอ่ออยู่ในแผนแล้วล่ะ
ใครเอ่ย
อืม
ตอนนี้นึกไม่ออกเลย เซนเตอร์แบบฝีเท้าที่แบบเกรด B บวก A ลบเนี่ย
อืม
เพราะตอนฟันได้มาเขายังอยู่ B บวกกับ A ลบนะ
ก็เดี๋ยวไป
พอมาอยู่ Liverpool ก็กลายเป็น A บวกเลย
เราไปดูซ้อนตันแล้วกันอาจจะสาขาสองยังทำงานอยู่ป่ะไม่รู้
ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ตอนแรกที่ทีมชาติเยอรมันอ่ะไอ้เบลล่าเขาฉับ
อ่าอ่าอ่า
ไปอยู่ดัตช์ลีก
ไปอยู่ดัชเหรอ
<laughs> ปล่อยยืมไป
ก็ต้อง
แล้วก็หลุดทีมชาติไปเลย หลุดทีมชาติเยอรมันไปเลย
ลุ้น รอลุ้นรอลุ้นอ่าเรียกว่า
ใครอ่ะฮะ
สายตาของทีมวิเคราะห์ของเราแล้วกันอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในข่าวก็ได้
อาจจะไม่ใช่พวกตัว
ใช่ไหม
top top ไอ้ไม่ใช่ของกลุ่มนำอาจจะต้องเป็นพวกกลางๆหน่อย
อาจจะเป็นไปได้ปั้นดึงมาปั้น
หรือไม่ก็พวก ทีมที่แบบอย่างเซาแธมป์ตันไง
อ่า
ทีมใช่ต้องเป็นทีมที่กองหลัง
ใช่ประมาณแบบนั้น เพชรเม็ดงามก็ Liverpool ก็ไปดึงเพชรเม็ด
กองหลังต้องเจอกองหลังต้องเจองานหนักอ่ะ
แล้วได้ทำงานบ่อยๆ
ได้ทำงานบ่อยๆ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
อะไรอย่างนั้นน่ะ อืม
อ่ะโอเคช่วงท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับคู่มือแล้วก็โปสเตอร์ Premiereleague รวมถึงลีกใหญ่ของยุโรปนะครับทาง Siamsport ก็จัดจำหน่ายออกมานะครับมีคนเรียกร้องเยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะโปสเตอร์นะครับเอารูปสวยๆไปติดนะครับก็ เป็นแรงบันดาลใจให้นักให้กับเยาวชนได้นะแล้วก็ฝากรายการไว้สยามกีฬาเดลี่นะครับก็ออกอากาศทาง Siamsport นะครับ YouTube รวมไปถึงสยามกีฬานะทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับก็เป็นรายการข่าวนะครับในช่วงเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะทีมงานก็จะหลากหลายนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในแวดวงกีฬาอ่าทั้งฟุตบอลทั้งไม่ใช่ฟุตบอลทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
อืม ประเด็นแรงๆช่วงนี้ก็น่าจะ บอลไทยนะ
ช่วงที่
สยามกีฬาเดลี่ต้องมีเรื่องบอลไทย
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟุตบอลไทยนี่ก็จะได้รับการ ตอบรับเป็นอย่างดีนะ
ใช่
<laughs> คอมเมนต์กระจุย
เออ
อ่ะแล้วก็ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึงสามต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึงสามต่อ ต่อที่หนึ่งผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึงสองปีต่อที่สองมอบส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่สามมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นรายละเอียดติดตามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SUZUKI ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official K-Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha v o l e n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha v o l e n t i s Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha v o l e n t i s ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha v o l e n t i s dot com YouTube slash at alpha v o l e n t i s หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha v o l e n t i s และขอขอบคุณ Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Red Sugar หอมจัดเข้มจริงอร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ สามสิบห้า แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ป๋องนี้ต้องลองเลย
วันนี้ เจ เค แล้วก็ ที เค นะฮะ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ